แต้ว-ปาล์มมี่และเพื่อนดาราศิลปิน มอบดอกไม้แสดงความยินดีในธุรกิจใหม่เบลล่าราณี ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็จะทราบกันดีว่าเบลล่าราณีได้เปิดธุรกิจใหม่เป็นร้านขนมใจกลางเมือง โดยมีเพื่อนๆคนสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดแต้วณฐพรและปาล์มมี่ก็เป็นหนึ่งในนางเอกและศิลปินที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดี โดยเพื่อนของเบลล่าต่างก็ทยอยมาแสดงความยินดีกันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวดีน ดิวอริสรา พีคกองทัพ วูดดี้ ไอซ์ศรัณยู ไอซ์พาริส สิงโตนำโชค ก้องห้วยไร่ กุ๊บกิ๊บ น้องเป่าเป่า น้องเป่าเป้ย เคนธีรเดช หน่อยบุษกร น้องคุณน้องจุน และอีกมากมาย แอดมินขอให้กิจการร้านขนมของเบลล่า ปังๆเฮงๆนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
แนวตั้งเป็นไปได้ไหมคะ
อ่า ก็ไม่จะถามพอดีเลย จะได้คน แนวตั้งขอด้านนี้ อ่าด้านนี้เดินหน้าขึ้นมานิดนึงครับได้ครับ โอเคครับ ได้ครับหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยครับ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องมีแบบนี้ด้วย บ๊ายบาย ยินดีนะครับยินดีด้วยอีกนะครับ
โอเค